สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ จะพามาดูไร่มันนะคะ สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน ศูนย์สาม ตารางวานะคะ ที่ดินตรงนี้ติดถนนลาดยางนะคะ อยู่ห่างถนนพหลโยธินเพียง เจ็ด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งชุมชนนะคะ น้ำไฟถึงนะคะ
ตรงที่ต้นไม้ใหญ่คือต้นงิ้วใช่ไหมคะน่ะ
ครับ
แล้วก็ไปคันเขตตรงต้นไม้นู้นอีกใช่ไหมคะ
ครับครับไปต้นไม้นู่น
แล้วก็มีต้นไม้ที่ต้นไม้อันนู้นอีก
แล้วก็ไปชนป่ายาง ครับ ไปชนป่ายางผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้อันที่สองนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ไปชนป่ายางตรงนู้น
ใช่ใช่
แนวป่ายางตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่
ตรงต้นไม้ตรงนู้นอีก
ครับ
เสร็จปุ๊บจะมีพุ่มต้นไม้ตรงนั้นอีก
อ่าอ่ามีต้นไม้คือแปลงที่ว่าที่ว่าสิบเอ็ดไร่อ่ะเนี่ยมันจะชนกันตรงหัวกันนั่นพอดี
คือแนว อยู่ตรงนั้น หน้ากว้างสิบเอ็ดไร่นี่ หน้ากว้างอันแนวเดียวกับกับ
อ่าหน้าเขาจะกว้างกว่านี้
ไร่มันไหมคะ
จะเป็นเป็นผมว่าเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อ งั้นเราเราคุยอันนี้ก่อนก็คือตอนนี้มันกี่ไร่คะ
อ่าได้ ตรงนี้มันสิบเจ็ดไร่สามงาน
สิบเจ็ดไร่สามงานเนาะ
อ่า
แล้วก็ตรงไปถึงต้นไม้ตรงนั้นไหม
เออ ไปถึงแค่ต้นไม้ต้นเล็กๆนะฮะมันเป็นทางเข้าไปเพราะมันเป็นทาง
อ๋อที่ตรงสิบเอ็ดสิบเจ็ดไร่นี่นะคะ
อ่า ครับครับมีทางรอบเลย
อ๋อ
เพราะทางตรงเนี้ยผม
และตรงนี้ที่หนูชี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย คือ
อ่าต้นนู้นต้นนู้นไม่ถึงไม่ถึง
คือ ไม่ถึง
แปลงนู้นมันอยู่แปลงสิบเอ็ดไร่
อ๋อ แสดงว่ามันมีแค่ขอบตรงนี้ที่หนู
ครับครับครับมันยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว
อ๋อ แล้วแนวของเส้นข้างหลังแปลงนี้อยู่ตรงไหนคะ
อ่าป่ายาง ชนป่ายางเลย
ป่ายาง แล้วที่ถึงตรงไหนคะตรงนี้
อ่าตรงต้นไม้เล็กๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหมต้นไม้เล็กๆอ่ะตรงนั้น แนวแนวต้นไม้นะ
ต้นไม้ตรงไหน
อ่าต้นไม้พุ่มพุ่มต้นไม้นะฮะ
พุ่มใหญ่พุ่มเล็ก
พุ่มเล็กพุ่มเล็ก
พุ่มเล็ก
ครับ
หนูก็ไม่เห็นหรอกตรงนี้
เพราะหน้าท้ายก็จะกว้างเท่ากัน
อืมแต่ตรงนี้คือเสาใช่ไหมเสา
ใช่ใช่ใช่ต้นเสานะเพราะตรงนี้ผมซื้อเป็นทางสาธารณประโยชน์เข้าไปถึง
อ๋อ ก็คือที่สิบเจ็ดไร่เนี่ยมันยาวไปนู่นเลย
ครับสิบเจ็ดไร่สามงาน
อ๋อ ต้นไม้ตรงนี้นี่นี่หนูเห็นแล้วนะ
อ่าต้นไม้เล็กๆนะครับ
ที่แปลงนี้นะคะสามารถเข้าออกได้สองทางนะคะหนึ่งเลยสามารถเข้าทางถนนบ้านไร่ดอนแตงนะคะ เข้ามาโดยประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็สองก็คือเข้าตรงสี่แยกสลกบาทนะคะ พอเจอสี่แยกสลกบาทถ้ามาจากกรุงเทพก็จะให้เลี้ยว ซ้าย แต่ถ้ามาจากทางเหนือก็จะเป็นเลี้ยวขวานะคะ ตรงมาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรถึงที่หมายค่ะ มีเสาหลักชัดเจนนะคะ ตลอดแนวถนนสาธารณะนะคะ ส่วนพื้นที่นะคะ มีความกว้างนะคะ หน้าแปลงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด เมตรนะคะ มีความยาวนะคะ โดยประมาณหน้าทั้งสองฝั่งประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ ด้าน ด้านหลังนะคะ มีความกว้างอยู่ประมาณ หกสิบสี่ เมตรนะคะ โดยประมาณ ที่แปลงนี้นะคะสามารถนะคะทำธุรกิจนะคะแบ่งขายเป็นล็อกๆนะคะหรือว่าจะปลูกที่อยู่อาศัยหรือว่าจะทำสวนผสม ปลูกผลไม้นะคะก็ดีนะคะหรือว่าจะทำการให้เช่านะคะก็จะมีคนเช่าต่อนะคะปลูกมันนะคะ ส่วนถนนด้านข้างนะคะจะเป็นถนนที่ร่วมกันซื้อนะคะเพื่อจะเข้าที่ดินของตนเองนะคะก็คือมีชาวบ้านนะคะเป็น ชาวชาวไร่นะคะก็คือซื้อที่ดินตรงนี้นะคะเป็น ถนนตัดเข้าไปในที่ดินของตัวเองนะคะที่ทำกินของตัวเองเมื่อก่อนมันจะไม่มีถนนตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ที่แปลงนี้นะคะไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะน้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หก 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 สาม หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนะคะแอดมินจะพยายามนะคะหาที่ดินนะคะไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กแปลงใหญ่นะคะมาให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูได้ชมนะคะได้เลือกซื้อได้เลือกสรรนะคะราคาก็สามารถต่อรองได้นะคะจะเป็นราคาที่ไม่แรงนะคะก็ยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หก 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 สาม หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ นะคะยินดีให้บริการค่ะ